ท่านประธาน ที่เคารพ กระผมนายอดิศรเพียงเกษ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ พรรคเพื่อไทย จากจังหวัดขอนแก่น นับเป็นนิมิตหมายที่ดี ของสภาผู้แทนราษฎรทุกพรรคการเมือง ที่ได้เปิดโอกาส ให้แต่ละพรรค ส่งตัวแทนมา อภิปรายเรื่องตากใบ ตากใบนี้ 20 ปีมาแล้วครับ บางคนอายุก็ไม่มาก ผ่านการบริหารราชการแผ่นดินของนายกรัฐมนตรี มา 9 คนครับ รวมทั้งคนที่ 9 คือคุณแพทองธารชินวัตร เริ่มจาก พันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตร ยศในขณะนั้น ตั้งคณะกรรมาธิการอิสระ และแสดงความเสียใจ ขอโทษกับเหตุการณ์ ต่อมาเป็นพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ เป็นนายกรัฐมนตรี ท่านก็แสดงความรับผิดชอบขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ต่อมาเป็นคุณสมัครสุนทรเวช คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ คนที่ 5 คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ แล้วมาถึง พระท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตร ท่านได้เยียวยา ให้แก่ ผู้ที่รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ไป ต่อมาคุณประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่เกือบ9 ปี เศรษฐาทวีสิน และคนที่ 9 แพทองธาร เป็นเรื่องที่ น่าเสียใจครับ ผมปี 47 ผม 50 ต้นๆ จนปัจจุบันนี้ 72 แล้วครับ ก็ผมเห็นว่ากระบวนการยุติธรรม ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับกรณีการชุมนุม แน่นอนครับ ผู้ชุมนุมถูกกระทำประทุษร้ายถูกฆ่าจับกุมคุมขัง ไม่สามารถที่จะหา คนที่เป็นฆาตกร ฆ่าหรือกระทำความรุนแรงละเมิดสิทธิมนุษยชนต่อผู้ชุมนุมได้ หลายเหตุการณ์ครับ ตั้งแต่ 14 ตุลาคม 2516 คนตายเท่าไหร่ล่ะครับ 6 ตุลา 19 เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นที่รุนแรงที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มีการข่มขืนในลาก ศพไปแขวนคอที่ต้นมะขามสนามหลวง มาพฤษภาธมิฬปี 35 จนป่านนี้ ก็ยังจับฆาตกรไม่ได้ มาถึงการชุมนุม ของกปปส.ก็ดีพันธมิตร หรือแม้กระทั่งการชุมนุมของ ขบวนการ เสื้อแดง ซึ่งกับผมและคุณก่อแก้วพิกุลทองขออนุญาตคุณหมอเชิดชัยและหลายต่อหลายท่านหลายต่อหลายคนที่มาร่วมชุมนุม ผู้ปกครองในขณะนั้น ทำการโหดร้ายทารุณ เข็นฆ่าคนที่มาชุมนุมถึง99ศพบาดเจ็บ 2,000 จนปัจจุบันนี้ เรายังเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไม่ได้ครับ พอจะเริ่มจากยุติให้ไปสู่ความยุติธรรมปปช.ก็เตะลูกออก จนคุณณัฐวุฒิใสเกลือขออนุญาตเอ่ยนามพยายามที่จะแก้ไขกฎหมายปปช.ให้ผู้เสียหายคือประชาชนมีสิทธิ์ที่จะร้องขอความยุติธรรมในการดำเนินคดีได้ ท่านครับ เหตุการณ์เหล่านี้ ผู้ที่สูญเสียผู้ที่ชุมนุมมือเปล่าครับ ไม่ได้ใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ ก็มีการยุทโธปกรณ์ก็มีอยู่เหตุการณ์ในป่านะครับดังที่ผมอภิปรายครั้งหนึ่งในสภา ผมคิดถึงน้องชายผม อันนั้นมีอาวุธสมศักดิ์ศรีกัน ท่านครับ ดำเนินคดีไม่ได้ ผมจึงเห็นใจกับผู้ที่เสนอญัตติโดยวาจา ทั้งจากพรรคประชาชนด้วยความเคารพ และจากพรรคประชาชาติ ที่ได้ แสดงออกว่า ประชาชนเขาได้ใช้สิทธิ์ และก็ใฝ่หาความยุติธรรมได้แล้ว ออกหมายจับแม่ทัพได้แล้ว เหมือนพวกเราอยากออกหมายจับฆาตกรที่ฆ่า 99 ศพเสื้อแดงครับ ผมจึงให้กำลังใจ ว่าขบวนการยุติธรรมที่มันลิบหลี่ที่ปลายอุโมงค์ กำลังยังสว่างไสว ต้องชำระ ความยุติธรรมต้องมีมาตรฐานเดียวกันทั้งหมด คดีตากใบ มีการสอบสวนมีการชันสูตรไปคราวหนึ่ง คราวนั้นประชาชนยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ประชาชนใช้สิทธิ์เที่ยวนี้ ผมถึงเห็นว่าสภาผู้แทนราษฎรควรจะถือโอกาสนี้ ในการที่จะแสวงหาความยุติธรรมให้แก่พี่น้องประชาชนไม่อยากให้เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นครับ ท่านนายกรัฐมนตรีคนที่9ปัจจุบันที่ผมเอ่ยชื่อไป พระท่านแพทองธารชินวัตร ผมดูการให้สัมภาษณ์ของท่าน ท่านเสียใจ และท่านได้แสดงความรับผิดชอบ เยี่ยง ผู้นำที่ดีคือขอโทษต่อเหตุการณ์นี้ครับ ทั้งที่คุณแพทองธารชินวัตรในขณะนั้นอายุ 17-18 ปีเท่านั้นครับ ผมจึงให้ กำลังใจ ผู้ที่รับผลกระทบจากเหตุการณ์ คนไม่ชุมนุมคนไม่ได้รู้เนี่ยไม่รู้หรอกครับ ผมจึงอยากจะให้สภาแห่งนี้เมื่ออภิปรายเสร็จกันแล้ว จงเข้าใจความรู้สึกของคนของพรรคเพื่อไทย ผมเป็นตัวแทนว่ายังมีความเจ็บปวดเหมือนกันอยากให้ความยุติธรรมบ่เกิดขึ้น คุณพิสารเป็นสสบัญชีรายชื่อ ทำหน้าที่ในคณะกรรมาธิการหลายคนทางฝั่งขวามือก็ประชุมร่วมกันผมตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไม่สอบถามเรื่องนี้กันในขณะที่เป็นกรรมาธิการ ด้วยกัน ผมจึงอยากให้สภาแห่งนี้รับเรื่องนี้ไปให้คณะกรรมาธิการกฎหมาย ที่ดูแลเรื่องนี้หรือกรรมาธิการอื่นที่เกี่ยวข้อง ได้รับลูกเพื่อพิจารณาหารายละเอียด ไม่ใช่ละเลยเพิกเฉยไปให้เหตุการณ์อย่างนี้เกิดซ้ำซาก จึงขอสนับสนุนที่จะให้กรรมาธิการสามัญนะครับ ที่จะพิจารณาเรื่องนี้และขอแสดงความเสียใจ ไปสู่ผู้ที่สูญเสีย และผู้สูญเสียเนี่ยทั้งเหตุการณ์ภาคใต้ทั้งฝ่ายประชาชนและฝ่ายทหาร ท่านครับ ผมอยากให้เดินทางไปสู่แนวปลองดองและอยากให้กำลังใจ คนที่ ได้รับเป็นผู้ต้องหาเดี๋ยวนี้วันนี้เที่ยงคืนนี้จะขาดอายุความ ได้แต่จำคำพูดของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมซึ่งอภิปรายไปนะครับมีแต่ปาฏิหาริย์เท่านั้นถึงจะกลับมา อยากให้ปาฏิหาริย์มีจริงครับ อยากให้ความยุติธรรมก่อเกิดขึ้นทั้งชายแดน3จังหวัดภาคใต้และทุกๆจังหวัดที่ไม่ได้รับความยุติธรรมจากกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยตำรวจเป็นผบ.ตร.ใหม่ทำอะไรไปต้องเอาเรื่องพวกนี้มาสอบสวน ตีแผ่ในคณะกรรมาธิการและมารายงานต่อสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้นี่คืออำนาจอันศักดิ์สิทธิ์ที่ฝ่ายนิติบัญญัติสภาผู้แทนราษฎรทุกพรรครวมทั้งพรรคของท่านที่นั่งเป็นประธานด้วยและรวมทั้งประธานรัฐสภาซึ่งเป็นสสจากทางภาคใต้ จะได้ รับรู้ว่าท่านได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์ขอให้สันติภาพเกิดขึ้นแก่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ และเกิดขึ้นทั่วประเทศไทยและทั่วโลกครับขอกราบขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ